เอาอาบน้ำให้ปู่ย่าตายายให้แม่อาบน้ำให้แม่มื้อนี้
อาบน้ำให้แม่ก็ว่าก่อน
อาบน้ำให้อีแม่ มา
ให้พรนะ
เออเอาให้พรลูกให้พรหลานเด้
เอาพูดสิ
ให้ว่าให้พรได้กว่า
พูดสิ
ให้พรแล้วว่าจังได
ร้อนกัน
กินให้
ให้วางได้ลองว่าได้ด้วยเอาให้พร
เอาว่าแม่
แต่เลยบ่ให้พรเลยให้ลูกหลานรวมให้รวยทำมาค้าขึ้นเด้อ ว่าได้เป็นหยัง
ล้างหัวบอก
เดี๋ยวค่อยล้างจะหนาว
เอา โอเคเอาเอา
เอาปุ๋ยรดดิ เอาบีก่อนก็ได้เดี๋ยว
เออ เจ๊ก่อนก็ได้ บีถ่ายให้รูปให้เจ๊หน่อย
เดี๋ยวป้าจะปิดท้ายอาบน้ำให้แก
ขันไม่สวย
มันดำมุมนี้เจ๊
ฮะ
เดี๋ยวหาเปลี่ยนทางกัน
ฮัลโหล
โอ้ถ้าใส่แว่นอะแว่นมันจะดำ
ยังไม่ว่างเลยทำไรอ่ะ ทำไรอ่ะ
บอกก็แล้ว
ฮะ
ไว้เมื่อไหร่พรุ่งนี้ได้ไหมอ่ะ
บอกพรหน่อย หวยเลขอะไร
ไม่รู้
หนึ่ง
รู้แล้ว
สาม
จำได้ไหมเนี่ย
เย็นมืดๆนั่นเลย
จำปุ๋ยได้ไหมเนี่ย
ได้
ได้เหรอ
อ่ะ
งั้นขอตังค์หน่อยได้ไหมอ่ะ
เออเย็น
เอา
มันจะปิดโทษให้
ให้เตือนเดือนทุกเดือนเด้
เฮ้ย
อ๋อ อ๋อเดี๋ยวสักเย็นๆเนาะ
เฮ้ย
ขอเงินเดือนขึ้นเยอะๆก็บอกเขาสิ
เอางั้นปุ๋ยขอเงินเดือนขึ้นเยอะๆ
เออเย็นๆเดี๋ยวอาจจะลงอาจจะระบีอะไรเดี๋ยวขับไปให้
เงินเดือนก็แปดร้อย
เอา
เดี๋ยวรู้
เรามีอะไรให้ลูกหลานบ้างอะ
ของหวยเนี่ยก็บอกก่อนขอเงิน
เออแล้วไปสุดตรงไหนอ่ะ
ขอแล้วไม่รู้จะ
เดือนขึ้นเยอะ
อ๋อตรงนู้นเลยใส่สายเอาเลย
แข็งแรงนะคะ
ใส่สายเอาเลยรู้ยังไง
หลายรูปแล้ว
บีเอาแนวนอน
อ่ะหลายรูปแล้วนะ
อ๋อ งั้นมันลงได้เลยเลย
เอาถอดแมสหน่อย
เออไม่ถอดแมสอ่ะ
เออ
ๆต้องไปถ่ายทางโน้นนะยิ้มย้อนแสง
โอเคเดี๋ยว
เออมันย้อนแสงไหมบี
เออ
อืม
<laughs>
ไม่ทางนู้นอ่ะมืดทางนี้ไม่มืดนะ
โอเค
เออ
พอแล้วเห็นแล้วใช่ไหม
ครับครับโอเคครับ
พอแล้วเหรอแค่นี้เหรอ
เรื่องเดียว
เดี๋ยว
อ่ะเดี๋ยวจัดการเองนะอ่ะเดี๋ยวแม่อาบน้ำให้
บีก่อน
เอา
ห่อนครับ
เอาจัดการเอา
อุ้ยน้ำเอา
อ้าว
เอา
มันร้อนเหรอ
อืม
ค่อยๆค่อยๆ
ไม่ร้อนหรอกน้ำเย็น
ทำไมคือว่าร้อนล่ะ
ไม่ร้อนปกติ
เอ อ
ไม่ร้อนหรอกไม่ร้อนหรอก
ร้อนมาก
บีนั่งลงดิเจ๊จะถ่ายรูป
ดีกับห่อน
อืม
เอา
อะไรยายก็บอกว่าร้อน
บีบอกว่าบีมันร้อนบีจะเซลฟี่ก็ได้
เออ คนหนอนร้อนร้อน อ๋ออาบน้ำครูก็ลูกก็หลาน
ถ่ายรูปถ่ายรูป
ลูกก็ลูกก็ลูกก็หลานไป
มองกล้องดิ
ได้กิน
ลูกอยู่สบายสบายเด้
เออ
จ้
อ
เออ
า
เรียนอะไรสูงสูงไปอีก
โอ้ยงั้นขอตังเรียนหน่อยดิ
เออ เออ
ม
พอแล้วเขาเรียน
ี
หาเงินเอาก็บอกก็สิ
อืม
ก็ให้เรียนสูงๆอ่ะเป็นเก่งๆ
เออตังค์
แดดไม่ส่องหน้าปู่
เออเอา
ใส่น้ำได้กูทำยังไงอะ
ปู่ก็มานั่งตรงนี้สิ
ไม่เป็นไร
เอาไปเที่ยวทางนู้นมามานั่งทางนี้แดดไม่ส่องหน้า
อืม
อ้าวลืมเอาขนมมา
เออเออเดี๋ยวไปหาให้
เอา
เดี๋ยวไปหาให้ไม่เป็นไร
เอาอาบน้ำอาบผ้าให้
นี่นี่นี่ อ่ามองกล้องมองเห็นไหม
อืม
เขียวเลยว่าทางนี้
ยิ้มหน่อย
อยากยิ้มอยู่แต่ยิ้มไม่ได้
เอาพ่อมาถ่ายทางนั้นสิพ่อ
ฮะ
พ่อมานี่
พ่อมานั่งทางนั้น มานั่งทางนั้นน่ะทาง
ทำไมอ่ะ
นี่พ่อพ่อมาทางนี้เร็ว
ย่า
จะมาไหมอ่ะ
ให้ปู่มาถ่ายสวยใช่
มาถ่ายรูปเร็ว
เอา
ป่ะ
เอาเร็วเร็วเร็วเอา
พ่อมองกล้องไม่ใช่มองอันนั้น
อืม
เอาผ้าออกสิจะได้เห็นหน้า
เอาถ่ายเลย เอาถ่ายส
เอาแม่ ถ่ายแล้ว
ิซัฟฟี่
ยิ้มหน่อยย่า
อืมยิ้ม ยิ้มไม่ออกบอกไม่ถูก
อ่ะแกก็ยิ้ม
แม่เข้า
เอา
เลยดิ
มาเร็วเอาไปอวดเล็กๆกัน
เออเอาเอาเอา
พ่อมาตรงนี้ก่อน
ไหน
เนี่ยตรงเนี้ยแหละ
เอา
เอาแม่ขึ้นไปอีก เอาโผล่หัวขึ้นมา
เออ
ย่าเงยหน้ามาทางนี้ข้างบน
เอา
มีเขา มองไม่เห็น
เอาเร็ว เอาเด้อตอนนี้กำลังถ่ายรูปอยู่
เอาได้แล้วเดี๋ยว
บีบีบีมา
เอา
เออคุณช่วยช่างมัน
เออเอาคุยโทรศัพท์อ่ะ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 ได้แต่สะดวก
เออ เอา
เซลฟี่บี
มา
ถ่ายกับเจ๊หน่อยสวย
มาถ่ายรูป
กล้องก็สวยว่ะ
นี่นี่นี่บีเซลฟี่
เอานั่งลง
เซลฟี่เหรอ
อืม
นั่ง
มาละ
นั่งลงทิปปี้ดีเอาหนึ่ง สองสามโอ้ยยิ้มแง่แต่เลย
คือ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 อยู่ขางลุงกลางคือบ่ขาว
ยาย
ไม่เอาหวี
ตัว
ฮะ
ไม่หวีให้แม่
คืออยู่ขางลูกกลาง
ได้ได้ได้ ย่าบอกว่าได้เอาหวีมาหวีบ้างไหม
ฮะ เออมันต้องหวีแล้วเอาที่เรารูปรอแล้ว
อาย่าอันนี้
เออเอารูปรอแล้ว อย่าเอายิ้มยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย
ลูกคนถ่ายสวยเว้ย
ยิ้มหน่อย
มันเจ้าของมันเป็นอย่างนี้แหละอืม
เออ เอาเอาอาบเถอะเดี๋ยวที่ที่ได้นั่น
มันแบบ มันร้อนแล้วไง
เออเอา
อาบน้ำวันหนึ่งป่วยสามวันเลยอ่ะ
เอา
ไว้อาบทุกมื้อ
เอาอวยพรว่าจังไดล่ะให้ร่ำให้รวยถูกหวยหรือว่าให้จังได
ถูกหวยรางวัลที่หนึ่ง
หรือว่าเดี๋ยวบ่
เออ แต่น้ำให้
เออ
ให้เรียนหนังสือเก่งๆต้องขอตังค์เรียนแล้วเนี่ย
เนี่ยขอตังค์ไปโรงเรียนเด้อ
เออ
มีว่าตังค์อยู่เสียอีปุ๋ยขอตังค์ไปโรงเรียนเด้อ
ล่างหัวบอก ล่างหัวบอก
เขารักไปหมด
ล่างหัวบอก
ใครรักตังค์วะ
เพชรรักตังค์ไปอีก
หัวล่างบอก
เพชรรักอีกนี่
หัวล่างบอกหัว
ล่างทั้งในล่าง
มียาสระผมบ่ล่ะ
บีไปหายาสระผมมาไป
ไปหายาสระผมให้ ย่าหน่อยล้างหัวให้แกเด้อ
โทษเด้อ
เอา
ฮ่า
กำลังล้างหัวมื้อนี้อาบน้ำ ให้แม่ผู้สูงอายุ
มีไหมเอามาสักหน่อยสิ
เออลูกหลานมาอาบน้ำให้ให้ลูกหลานให้ร่ำให้รวยให้มี เงินทอง หลายๆใส่บ่หมด
มีไหม
เออ
อ่าเอามาลูกเอามา
มีเงินมีทองมี
มันร้อน
เอามาใส่นี่เดี๋ยวมันก็อุ่น
เอาว้าวล่างเลยนี่ตัวยังยี่ห้อใด
อันไหน
อันนี้อันนี้ครีมนวดอันนี้ครีมนวด
อืม มื้อนี้อาบน้ำให้ คุณแม่
หมี ไอหมา
เออ อาบน้ำให้คุณแม่
แต่เบื้องกล้องเนี่ยอยากเห็น อ๋อ
สู้สงสารไอ้ปุ๋ยไม่ได้หรอไอ้ปุ๋ยสวย
เออ
อ่ะอยู่บ้านโน้นลืมถ่ายไปบ้านป้าศรีอ่ะ
ทำไม
เออ
โทรศัพท์ไอ้ปุ๋ยมันสวย
แต่บ้านสี
โอ้โทรศัพท์ถือมันก็ดีงั้นล่ะ
มันเป็นโทรศัพท์สร้างภาพ
อืม
โทรศัพท์เจ้าก็ดีด้วย
บ้าน
โทรศัพท์เขาอยู่ดียังไงมันอยู่รถมันบ่ได้ลงไป
เออ
บ้านบอก
โทรศัพท์
ก็บ่ฮ้อนปานใด
รอน้ำนะ
น้ำไม่ร้อนหรอกแต่อาแดดอะร้อนอะ
ของกลางนี่อย่างดีเลย โอ้ล่างหัวละ ก็ที่ไปเที่ยวที่มันแรงไป เขาตึมๆนี่ไปวันนี้
ไปมันละตึมๆเนี่ยย่าบอกก่อน ส่วนไหนวะ
โอ๊ย
เดือนนี้ล่างยังเทื่อยังนี่สงสัยยัง
ยังยัง
ฮะ
ถ้าน้ำเป็นสีขุ่นๆอย่างนี้ยัง
<laughs> สงสัยถ้าที่ไม่เคยล่างเห็นน้ำคุณแบบนี้บุคันหัว
ซ้อมเอาซะจน
สบู่เหรอแม่
ลูกเนาะ
สบู่มีไหม
นี่ไง
ไหนอะ
สบู่มีไหม
อืม
จะเอายาสระผม
เบีย
มีแต่ครีมอาบน้ำ
เป็นสบู่
กำลังล่างหัว
เออเออเออนะครีมอาบน้ำเอามาเอามาเอา
ครีมอาบน้ำมา
เออกำลังล่างหงล่างหัวกันยัง
มา เอาไปเอาครีมอาบน้ำ
มันก็อยู่
ไงเลย
มาดิลูก
ในห้องน้ำแหละแต่ไม่รู้แกก็ใช้หมวกแกก็หยิบ
เออ
เออ
เออย่าไม่รู้หรอก
จะไม่รู้ไง เอามาเอามา
เอา
อ่ะเอาน้ำมาลด
รับตาไว้
ไม่ต้องนวดหรอกเอาแต่ยาสระผมนี่ก็พอ
เออเอารับตาไว้
อันนี้หนาขึ้นมาหน่อยไหมเออ
เออ
ฮ้อนเลยอันนี้
มีอย่างฮ้อน
เดือนเมษาแล้วอากาศร้อนปกติ
อืมเดี๋ยวนี้ตากับการฮ้อนธรรมดาเลย
อ่ะโอ้ยถูสบู่ เป็นหน้าบ้านเฮาหรอกู หมดเลยเด้อ
เย็น
เออ
มันก็จะโดนปุ๋ยนี่แน่
ไม่โดนหรอก
น้ำบ้านเฮาก็เย็นเจี๊ยบหั่นแหล้ว เป็นน้ำบ้านเฮาก็เย็นเจี๊ยบแล้ว
ใช่
บีบีไปหาผ้าเช็ดตัวให้ป้าหน่อย
เนาะ อืม
ใช่ตัวแกเหรอ
เออ
อืม ผ้าเช็ดตัวกับผ้าถุงค่ะ
ผ้าถุงแกอยู่ไหนอ่ะ
บ่มีผ้าอีกจ้ะ
นี่ค่ะแกเนี่ย
เออ
เออ
ถ้าผ้าเช็ดตัวไม่มีเหรอมาเช็ดหัวเช็ดอะไร
นี่
ฮะมีไหม
เห็นบ่
มีไหมหาไปมี
ไหนจับนมหน่อยได้ปะ
ได้
เออจับ
จับนมของข้อเท้าผูกหวยเด้
ไม่ใช่จับนมตัวเองนะแบบนั้น เขาจับนมหน่อยวะ
อันเนี้ย ไว้
ฮะ
ยัง ฮะ
อันนี้ เหมือดเงียบอยู่
มันก็ยังไม่ได้ล่างเนาะ
เมื่อ
เออล่างออกแกเนี่ย <laughs> เมื่อกี้แกบอกอาบน้ำเออนั่นมันถือตู้ได้เออ
อ๋อ นี่นะ
อืม
อันเหยียดขาแล้วไง
เนี่ยขอจำนมหน่อย
อืม
ล้างแข้งล้างขา เอาน้ำมาละ เอ้า หน้าเลอะอีกแล้ว
เอาอาบ เออ
ทำไมหน้าเลอะ
ล้างหน้าแล้วล้างหน้า
เอาเอาเลอะอีกนะหัวหัวอีกแล้ว
เออ
หน้าเปื้อนอีกแล้ว
เออล้างหน้าเออเอา
มือเลอะไงก็เลยไป เลยไปถือนี่ บีมามาถ่ายรูปให้เจ๊หน่อยดิ
อืม เอา
อ่ะ
ทางไหนอะทางนี้เหรอ
กลางแดดนู้นก็ได้เองอ่ะออกไปตรงนู้นอ่ะ
ร้ายจัง
เออเอา
เจ๊ร้ายอะไร
เดี๋ยวนอกกระดาษเมือด
โอ้
แมน
ย มัน
อันนี้นะ
อืม
บีเห็นหน้าเจ๊หรือเปล่า
เจ๊ถอดแมสสิ
อืม
เฮ้ย
เอาจะ
เป็นโควิด
ไปถอดแมสละดีเห็นหน้าได้จังไดเนาะ
เออแมนแมน หนึ่งสองสาม
ไม่ว่าไปไหวเมื่อวานนี่กับมื้อเนี่ย
เอา
หนึ่งสอง
มื้อนี้ดีนะโอ้ยหายแล้วนี่พวกกี่ไข่เอากี่ไข่ออกให้หมดเนาะตามคอนี่เนาะ
อืม
ไม่ได้กินข้าวบ่
ไม่ได้กินสองมื้อละ
เพิ่งยังบ่กินล่ะ
บ่อยาก
หิวเนาะ
โอ้ บ่อยากข้าว
โอ้ตาย
บ่กิน
กี่ไข่รูดมาละ
เดี๋ยวก็ผอมทำไงเนี่ย
ผอมอีกข้าวก็บ่กินทีนี้
กี่ไข่ตามแขนรูดมาละเฮ็ดจากไหนล่ะคะนี่
ข้าวบ่กินก็ผอมแล้วเนาะ
ฮะ
รู้จักกับก่อใหม่อีก
หนาววะนี่หนาวยัง
อืม
เสียกี่ไข่รูดหมดแล้วหันดอกนี่ถูรูดหมดเลยตาย
เออถูเอา
เดี๋ยวมือไปโดน
ล้างขาล้างตีนถูราขาถูตีนเด้อ
เอาเอาล้างตรงมือให้หน่อยกี่ไข่รูดหมดเลยตายหาเลยกูค่ะนี่
เออถูขาถูตีน ตาย เฮ็ดจังใดได้ขี้ไครุดหมด
อ่ะเหยียดเหยียดเหยียดแขนนะเออ
อืม อืม
อืม
เดี๋ยว
อ้าว อ่านี่นี่เจ็บขันน่ะ
เอาล้าง ไข่รูดหมดเลยตาย
ย่าไม่มีกะเลยอ่ะ
ทำไม
แม่ไอ
นี่
แม่กะเต็มเลยอ่ะ
เออ
ป้าขาวเหรอ
อืม เจเล็กก็มีกะ
ป้าขาวอ่ะไม่มี
ก็หนามีหรอกเขาแต่ปลามันทุกมื้อ
เออ จะเล็กมีด้วยเหรอจะอยู่ในเมืองตากแดดเหรอ
ไม่ได้เกี่ยวกับคนในเมือง
สีผิวมันขาวไง
สีผิวเป็นขาว
อืมเอามาถูทางนี้มาล้างทางนี้หน่อยสีขี้คายออกหมดเลยตายหาแล้ว
เออเป็นยังไงหนาวบ่
หนาวบ่ต้องถาม
หนาวบ่ล่ะ
บ่หนาว
บ่หนาวหรอก
บ่หนาว
เดี๋ยวปีหน้าค่อยอาบใหม่นะแบบเนี้ยแล้วนะ
เออ เออ
อ่ะบ้ามันปีนึง
อ่าน้ำแข็งมาใส่น้ำหน่อย
ไม่ต้องหรอก
พอแล้วมั้งสั้นแล้วว่าบ่หนาวก็ได้
นี่เดี๋ยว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 ถูมา
เออ
เออจริงๆด้วยอะ
หนาวแล้ว พอ
เพราะจังไดขี้คายออกหมดนี่
อีต้อยมันก็มาบ่ได้
อืมอืมว่าเป็นอย่างคนอยู่ได้ก็อยู่คน
อืม
อ่ะตอนนี้ไม่ร้อนหรอก
ตัวมาอาบให้ก็อาบเองก็ได้ตัว เปิดน้ำใส่กระมังไว้แล้วก็อาบ ได้อาบบ่นี่เมื่อวานนี้ได้อาบน้ำบ่ล่ะ
บ่ อาบทุกมื้อ
อืม
อืม
เอาเป็นไง
อ่ะ เรียบร้อย
เอา โอ้ ทีนี้ เปลี่ยนผงเปลี่ยนผ้าผมน้ำอบบ่ล่ะ
พอแล้วไม่ต้องพรมแล้ว
อ้าวบ่ผมใส่น้ำแล้วเอา
ถอดเสื้อ
บ่ผมก็บ่ผมถอดเสื้อออก ทีนี้
หลังนี่ที่ขี้คายเต็มเลยนี่ปุ๋ยเอ้ย
โอ้ โอ้เอาละ
ที่นี่ไม่ได้ถอดอ่ะถอดเสื้อ
อืม
คุยมันดีว่ะ
อ๋อ เออมัน
จะถูไม่ได้เลย
อืม
คือว่าไง
อ๋อถูลายอย่าเจ็บ
สุดท้ายเราเจ็บ
อืม
พอแล้ว
เอา
ไหนบีผ้าเช็ดตัว
เนี่ย
นี่เด้
นี่
ซับน้ำไหมแบบเนี้ย
ไปตักแล้ว
ทำไงได้
เช็ดหัวหน่อย
ครับครับ
นี่อาบน้ำ เสร็จแล้ว
ยก
เสร็จแล้วก็ที่อาบน้ำป้าแป้งแล้วก็สีนอนแล้ว เออ เอา เอาผ้ามา
จมแล้ว ลูก
เอายัง
อยู่
เออเอาโจมลุก
ผ้าถุงมาแล้ว
เอามาถ่ายนี่โจมลูกก่อน
เอาลุกขึ้น
ขึ้น
ยุบ
โอ้ปึ๊บ
เดี๋ยวจับอันนี้ก่อน
เดี๋ยวจับ
ต้องมีอย่างนี้
เออเอา
ตั้งนะ
เอาทายผู้ทายผ้าเอา
อย่างว่ะ
ปกติทำอะไรอ่ะ
ไม่รู้อ่ะไม้เหรอ
เออเสร็จแล้วขอ
แต่แล้ว จับเจดเหรอเว้ย
ปิดคลิปไว้แค่นี้ก็แล้วกันเด้อพ่อแม่พี่น้อง
จับตัวเนี้ยแหละ
ถ้าชอบก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์เพื่อสร้างคลิปใหม่ๆกดกระดิ่งแจ้งเตือนขอขอบคุณครับ สวัสดีครับ
นั่นแหละยก
ขอขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับแล้ว
หลังนี้ แต่ข้างหน้าแล้วบีจะเห็นเหรอ
ก็
โอ้ หอบไปแคกแคกแคกอยู่เฮ้ย
มาสิ
แล้วเขาก็ติดดุมเดี๋ยวเขาติดดุม
เอา รีบถ่ายเลย
ยายสำรวยไม่ถ่ายหรอกนะ
รีบถ่ายหนึ่งสองสาม
เอานะมองกล้องเด้อหนึ่งสองสาม แชะเอาอีกภาพมองกล้อง
จ้างจังไหนบ่เงยหน้า
มองกล้องก่อนหนึ่งสองสาม
ทำอย่างนี้เนี่ย ชูขึ้นสองนิ้วอย่างนี้
อ่าหนึ่งสองสาม
แกชูสองนิ้วสิ
ชูสองนิ้ว
ชูสองนิ้ว
โอ้อันนี้คือมัน
ยกขึ้นยกนิ้วขึ้น
นิ้ว
ยกไว้ดิ
เด็กเชิงแฮ
นิ้วย่าไม่มีดอกเลยนิ้วปุ๋ยโคตรดอกเลยอะ
เฮ้ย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  เฮ้ยเขาที่เข่ากล้องน้ำเฮ้ยอันนี้เฮ้ย
เอาเอาเอาหนึ่งสองสาม
ทำอย่างนี้ก็ได้
เฮ้ยมันเพจเขาเอาเข่ามาเข่ากล้อง
โอ้ยตัวนี้ไม่เอาอ่ะ
ไป
พอกูดมึงบัง
ไป
เอามาใหม่แล้ว
เออมันจะไม่ต้องเข่ากล้องกันหรอกเออ
เอาทำอย่างนี้กำมือ
อ๋อ
อ่ะยกยกนิ้วโป้งอย่างนี้ยกยกนิ้วโป้งขึ้นเยี่ยม
เอานะ เออข้างไว้ข้างไว้หนึ่งสองสาม
อืม เออ
มองมองมองเออมอง
มองหน่อยมองหน่อย
มองมองบี
มาหาเอามองมาหา
มองมองมอง
อืม
บี
มองมองหนึ่งสองสามโอเคโอ้หลายฝั่งมากละอ่ะ
อืม เอาไหมไหมเอาเอาอันนี้ให้ตังสองร้อยซื้อเหล้าอ๋อ
ว้าว
โอ้ย
เอารับตังค์หน่อย
เอาเอาเขาให้ตังค์ก็ต้อง
รับตังค์ว่างเดี๋ยวเด้อ
เอาให้พรด้วยให้พรด้วย
ให้ร่ำรวยให้ได้มา
ร่ำรวย
ให้เงินเป็นกองให้ทองเป็นถุงบอก
เหมือนเก่า
เออ
ให้ได้มาเหมือนเก่านี่แหละ
สาธุ
ให้มาจะได้มาให้แม่ยายหลาย
สาธุเออสาธุ
เออ
ใส่ เจ้ากระเบิด นี่ก็เลย
ใส่กระเป๋าแล้วมันจะเดือดร้อน
คืนเลย
เอาเถอะโอ้ย ไหนขอตังค์หน่อยได้ไหมอ่ะ
เออ
เอา
เอา สนุกอ่ะใส่เป๋าไหน เหน็บไปนมไว้ นมไม่มี
ยุคไหน
แซวเก่งตลอดอ่ะโอ้
หนีมาหาบีเร็ว
สุขภาพพลานามัยแข็งแรง
อ่ะ เราเซลฟี่กัน
เออ อยู่ดีมีแฮงยิ้มได้กูเนาะเว้ยยิ้มได้เว้ย
ส่งไปให้เยอะมั้งนะ
ไป
โอ้ยขออ่ะขออ่ะ
เออให้ร่ำให้รวยถูกหวยเฮ็ดทำมาค้าขึ้นเออ
สา ธุ ให้ร่ำให้รวย
เออทำมาค้าขึ้นคาเฮ็ดหยังให้สม
อะไรอีก
ค่ะ
ความมุ่งมา่ปรารถนาทุกประการ
อ่ะอะไรอีก
เออ
ให้เงินเดือนขึ้นเยอะๆบอกเขาดิ
คิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทอง
อะไร
เฮ็ดหยังให้ สำเร็จลุล่วง
ลุล่วงด้วยดีทุกประการเทิน
เออ
สา
สมดังคำปรารถนาสาธุ
ธุ
เราหยอก นี่
อ่า
ชุดสวยๆไม่รู้จักมาถ่ายบี
เออ
เออ
ตรงนี้แหละ
ตัวสวยๆบ่รู้จักมาทายดีแล้วล่ะบ่ทาย
อ่ะก็สวยทั้งสองคนจะทายไปก่อนตัวสวย
เออทายเองก็ตัวตัวสวยก็สวยทายไปกันเนาะ
เออตัวสวยใช่เหรอ
เออจะเห็นคนอื่นมาทายกันไม่ยัง เห็นไหมกะเฮ้ยต้องแก้ผ้าไม้อาบน้ำอีกแล้วคนขมาอาบน้ำให้อีกแล้ว
ท่านบ่ได้ตังค์สิ
ท่านไปสั่งเนี่ย อาสามเที่ยวไหววะนี่มันนี่
หมี
มันเห่าใช่ไหม
แก้ผ้าท่านแล้วได้ตังค์กันหนาแก้หรอเว้ย
<laughs> ผมมีมาหรอกมั้ง ผมมาแล้ว
ไม่มีใครมาหรอก
เออแม่
หมามันเจอกันแล้วมันทักทายกัน
อืม
แน่นี่
หาทักทายกันเฉยๆเออ
เดี๋ยว
เออ
อย่างนี้เอ
นี่ เอ
อ
อกอดคอวางเดี๋ยวสวัสดีครับเพื่อน
ยิ้มหน่อยเร็ว
ยกสองนิ้วเลย
อย่างนี้ กำนิ้วอย่างนี้ กำแล้วก็เอานิ้วโป้งขึ้น
โซฟี
เหมือนจะโดนทุบหัว
<laughs>
พอแล้ว
โอ
ไปแล้วนะ
เออ
ให้อะไรอีกเปล่า
ในบ้านไหม
ไปบ้าน
กลับบ้านแล้ว
กลับบ้านแล้ว
หาอะไรจะ
มีอะไรให้อีกเปล่า
ไม่มี
เออ
อ่ะ
เอาละตังค์ไปเดียว
ตังอ่ะ
นางกระบองนี้
ใส่กระเป๋าไว้ดีๆนะเดี๋ยวหล่น
<laughs>
เขา รับยกเอาเบิดเลย
เอา
อ้าว
ก็ต้องเก็บดีๆเนี่ยเดี๋ยวเก็บ
เอาใส่กระเป๋าอันนี้ไว้กลางคืน
กำไว้มันจะไปใส่กระเป๋า กำไว้
โอ้ต้มมันมันก็บ่ได้กินต้มมันแตงมาให้เจ้านี่บ่ได้กิน
อืม
เจ้านี่ต้มมันแตงตักต้มมันแตงมาให้บ่ได้กิน
มันบอก
แล้วกินอะไรไปอ่ะ
หมกหน่อไม้ไม่มีแล้วน่ะ
กิน
กินกับหมกแล้วข้าวไม่มีแล้วเนี่ย
อืม
ข้าวก็กินที่ตอนแรกเนี่ย
กิน
กินแล้วจะใส่ละข้าว
เขาก็ไปตักเอาเนี่ย
เอาโบราณที่ตักมาให้
เอา
ตักไปนี่เนาะ
เออ
แล้วกินเดี๋ยวนี้บ่เข้าหัน
อ่ากินเดี๋ยวนี้แหละสี่โมง
สี่โมง
เออ เออ ไปไปก่อนเถอะเว้ย มีฟัง เดี๋ยวจะไปอ่านจะระบีแล้ว เออ ความมุ่งมั่นปรารถนาทุกการขอบคุณครับ